อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยนะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองต่อไปในเวลานี้นะครับว่ามันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สัญญาณที่ดีของการเมืองไทยนะครับวันนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับเป็นสัญญาณของการเมืองที่อันตรายนะครับเป็นสัญญาณของการเมืองที่ผมคิดว่าเราอาจจะใช้คำว่า รัฐบาลนะครับชุดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทักษิณชินวัตรนั้นกำลังเผชิญสถานการณ์ของ การเป็น ฝ่ายซึ่งเข้าตาจนนะครับการเป็นฝ่ายซึ่งนะครับ หลังพิงฝา นะครับ นะครับเป็นฝ่ายซึ่งเข้าตาจนเป็นฝ่ายซึ่งสถานการณ์หลังพิงฝาเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าต้องย้ำตรงนี้ว่า ในแง่ของการ อัปเดตสถานการณ์ทางการเมืองนั้นณเวลานี้นะครับข้อมูลทั้งหมดก็ยังคงชี้ชัดตรงกันนะครับว่า ทางครอบครัวนั้นไม่พร้อมจะให้คุณแพทองธารเป็น โอ้ อ่าครับมีโทรศัพท์มาอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ โทรศัพท์มาตลอดเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์ของการอยากจะขอสัมภาษณ์ผมนะครับหรือขอความเห็นผมต่างๆนานานะครับก็ กลับมาที่เรื่องของเราแต่เดิมกันก่อนนะครับก็คือว่าเป็นที่ ค่อนข้างนะครับชัดเจนนะครับว่าการที่คุณแพทองธารจะมาเป็นนายกนั้นเป็นสิ่งที่ ครอบครัวเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีความกังวลกันว่าถ้าคุณแพทองธารมาเป็นนายกนั้น โอกาสที่จะถูกทำลายล้างทางการเมืองมีสูงนะครับโอกาสที่จะ เผชิญมรสุมจากคดีความต่างๆนั้นมีสูงมากนะครับ แม้กระทั่งณเวลานี้เองนะครับที่มีการตัดสินใจให้คุณแพทองธารเป็นนายกไปแล้วนั้น ผมคิดว่าลึกๆแล้วนะครับถ้าเกิดเลือกได้นะครับทางครอบครัวของคุณทักษิณและคุณ หญิงพจมานนั้นก็คงจะไม่อยากให้คุณแพทองธารเป็นนายกนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่านักมนตรีจากฝั่งเพื่อไทยทุกคนนั้นจบไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณเองถูกรัฐประหารนะครับ คุณสมัครถูกถอดถอนจากการทำกับข้าวนะฮะคุณสมชายนะครับไม่เคยได้เข้าทำเนียบรัฐบาลเลยคุณยิ่งลักษณ์ถูกรัฐประหารคุณเศรษฐาทวีสินนะครับถูกถอดถอนโดยศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออดีตนายกของฝ่ายเพื่อไทยทั้งหมดห้าคนเนี่ยจบแบบมีอันเป็นไปชะตาขาดทางการเมืองอนาคตของคุณแพทองธารก็คงจะมีความไม่แตกต่างกันนะครับสิ่งที่มีการประเมินกันก็คืออนาคตของคุณแพทองธารวางอยู่บนเส้นด้ายสองข้อข้อที่หนึ่งนะครับคือเส้นด้ายจากนโยบาย Digital Wallet นะครับซึ่ง เป็นนโยบายที่มีความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงของนโยบาย Digital Wallet มีสองข้อข้อที่หนึ่งคือเรื่องของเงินนะครับซึ่ง Digital Wallet นั้น ปัญหาสำคัญคือจะหาเงินมาจากไหนแต่ปัญหาข้อที่สองของ Digital Wallet คือโอกาสที่เรื่องนี้จะมีความผิดทางกฎหมายนะครับเวลานี้นะครับเมื่อเจอนักการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลนั้นหลายคนพูดว่าการใช้ ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งจะมีการเอางบประมาณจากปีหกแปดมาใช้ในปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องล่อแหลมนะครับหรือแม้กระทั่งความเห็นของกฤษฎีกาเองซึ่งมีการทักท้วง นะครับและเป็นการทักท้วงในแบบซึ่งมีปมทางกฎหมายที่จะทำให้รัฐบาลเดือดร้อนได้ในอนาคตด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งล่อแหลมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น Digital Wallet นะครับตามที่มีการประเมินกันเนี่ย มันต้องเป็นนโยบายที่คุณเศรษฐาทำให้สำเร็จให้เรียบร้อยก่อน นะครับแต่ณเวลานี้เมื่อคุณเศรษฐาทำนโยบาย Digital Wallet ไม่สำเร็จนะครับ Digital Wallet ก็จะต้องทำโดยคุณแพทองธารนะครับปัญหาก็คือเมื่อ Digital Wallet ทำโดยคุณแพทองธารนั้น ถ้ามีคดีความเกิดขึ้นคุณแพทองธารจะเป็นคนผิดด้วย ทันทีหรือไม่ นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับล่าสุดนะครับคุณประกรณ์นิลประพันธ์เลขากฤษฎีกาออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่า Digital Wallet นั้นตามหลักนั้นควรจะต้องหยุดไปนะครับเพราะว่ารัฐบาลเดิมเนี่ยมีอันเป็นไปแล้วรัฐบาลเดิมจบไปเรียบร้อยแล้วรัฐบาลใหม่ จะเอานโยบายเดิมมาทำต่อทันทีไม่ได้นะครับรัฐบาลใหม่จะต้องมีการนะครับ set zero แล้วก็ทำเรื่องต่างๆด้วยแนวทางแบบใหม่ก่อนเพราะฉะนั้นในแง่ของกฎหมายเลขากฤษฎีกาเปิดประเด็นแล้วนะครับแล้วเป็นประเด็นที่น่าหวาดเสียวว่าทำ Digital Wallet ทันทีไม่ได้นะครับจะต้องมีการพักก่อนจะต้องมีการหยุดก่อนนะครับมีคนที่ชื่อว่าปรีดาแสนล่าบอกว่าก้าวไกลอ่อนครับไหนบอกจะสู้ในสภาหนีสภาทำไม ผมไม่เคยเห็นก้าวไกลเขาหนีสภาเลยครับมีแต่เขาชวนให้เพื่อไทยมาสู้ที่สภาก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคซึ่งประชุมสภาไม่เคยขาดสสก้าวไกลเวลามีการประชุมสภาอยู่ดึกที่สุดเป็นกลุ่มที่อยู่ในการประชุมนานที่สุดเพราะฉะนั้นมีบุคคลซึ่งใช้ชื่อว่าปรีดาแสนล่าซึ่งไม่รู้ว่าเป็นชื่อจริงหรือชื่อปลอมบอกว่าก้าวไกลอ่อนไหนบอกจะสู้ในสภาหนีสภาทำไมผมว่า น่าจะมีคุณปรีดาน่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรับรู้ข้อเท็จจริงในโลกนะครับเพราะว่าก้าวไกลเขาไม่เคยหนีสภา คนที่หนีสภาน่าจะเป็นคุณเศรษฐามากกว่าผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นการ นะครับมาหลอกให้คนโจมตีคุณเศรษฐาโดยการพูดถึงก้าวไกลเพื่อให้คนวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็คุณปรีดาไปพักก่อนนะครับตอนนี้หกโมงนะครับอาจจะอากาศร้อนนะครับไปอาบน้ำอาบท่านะครับหาข้าวหาปลากินแล้วก็เปิดพัดลมเย็นๆนะครับนุ่งผ้าขาวม้าทาแป้งให้ทั่วตัวเลยนะครับ แล้วก็นอนปะแป้งนะครับจะกินเบียร์จะกินนมนะครับจะกินโอเลี้ยงจะกินอะไรก็ได้นะครับ นอนตากพัดลมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอารมณ์ดีๆนะครับค่อยมาแสดงความเห็นกันใหม่นะครับเราไม่ปิดกั้นการแสดงความเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นความเห็นเท็จเนี่ยนะครับไปนอนพักทาแป้งเย็นๆนะครับจะเป็นแป้งทางูทาให้ทั่วทาจักระแล้ทาหน้าละเลงหน้าไปให้หมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละครับมรสุมของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับมรสุมที่หนึ่งนะครับก็คือการที่กฤษฎีกาก็ย้ำนะครับว่าเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลแล้วตามหลักการก็จะต้องยุติโครงการนะครับเรื่องนี้คุณภูมิธรรมพอนักข่าวถามว่าเลขากฤษฎีกาพูดแบบนี้ภูมิธรรมเอาอย่างไร คุณภูมิธรรมก็รีบบอกว่านั่นเป็นความเห็นของกฤษฎีกาก็พูดถูกว่าส่วนหนึ่งต้องรอรัฐบาลใหม่นะครับแล้วพอมีการถามต่อว่าคุณทักษิณสั่งให้หยุดโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะต้องการให้คุณแพทองธารหยุดความเสี่ยงทางการเมืองนั้นจริงหรือเปล่านะครับคุณภูมิธรรมก็รีบตอบว่าเรื่องนี้ก็ได้ยินมาจากนักข่าวเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นจริงนะครับต้องยอมรับกติกากติกานะครับทุกเรื่องเป็นเรื่องที่หยุดยั้งไม่ได้ปัญหาประเทศต่างๆนานาก็ต้องเดินมันก็ไม่มีการตอบคำถามชัดๆจากคุณภูมิธรรมนะครับนักข่าวถามต่อว่าถ้าแพทองธารเป็นนายกจะเกิดอาถรรพ์กับตระกูลชินวัตรเหมือนคนอื่นหรือเปล่าก็บอกว่าอย่าไปท่าอย่าไปคิดอะไรเลยเถิดทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถก็น่าจะเดินต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าคุณหญิงพจมานเหมือนไม่อยากให้ลูกมาเผชิญชะตากรรมเหมือนนายทักษิณไม่ใช่หรือนะครับคุณบุญธรรมบอกว่าคุณไปรู้ใจคุณหญิงพจมานได้อย่างไรนะครับการเสนอชื่อแพทองธารเหมือนกับเป็นการวางยาอดีตนายกเศรษฐาหรือเปล่านะครับก็บอกว่าอย่าไปคิดไกลขนาดนั้นเรื่องยุบสภาไม่มีอะไรนะครับอย่าไปคิดล่วงหน้านะครับต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็มรสุมต่อคุณแพทองธารเนี่ยมีแน่นะครับแต่มีแล้วเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับผมคิดว่าก็คงเป็นสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยเองก็คงจะต้องหาทางแก้ให้ได้นะครับประเด็นสำคัญคือทำไมต้องเอาคุณแพทองธารมาทั้งที่เผชิญความเสี่ยงผมคิดว่าอย่างนี้นะครับพูดง่ายๆคือตอนนี้สถานการณ์เพื่อไทยเป็นรัฐบาลขาลงอย่างเต็มที่แล้วนะครับเมื่อเป็นรัฐบาลขาลงอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเอาคุณแพทองธารขึ้นมาวันนี้หรือวันไหนก็ตามมันไม่มีอะไรที่มันจะดิ่งเหวไปกว่านี้อีกแล้วนะครับวันนี้เพื่อไทยทั้งพรรคก็เป็นขาลงความนิยมของคุณแพทองธารก็เป็นขาลงเพราะฉะนั้นทางเลือกของพรรคเพื่อไทยก็มีอยู่แค่นี้ว่าหนึ่งดันอาจารย์ชัยเกษมถ้าดันชัยเกษมปุ๊บสังคมก็จะยิ่งด่าเพื่อไทยว่าเพื่อไทยไม่พร้อมแพทองธารไม่พร้อมและอาจารย์ชัยเกษมมาเศรษฐกิจไม่มีทางฟื้นแพทองธารมาเศรษฐกิจจะฟื้นหรือไม่ผมก็ไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจจะฟื้นวันนี้ตลาดหุ้นไทยดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เป็นดัชนีที่เท่ากับวันที่โควิดระบาด เพื่อไทยแพทองธารเศรษฐาทวีสินและคุณทักษิณนะครับ พูดกับคนไทยจะใช้คำว่าหลอกลวงก็เกรงใจ แต่หลอกคนไทยหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกคนไทยแบบนี้ว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคนไทยจะร่ำรวยมีอยู่มีกินวันนี้ดัชนีหุ้นตลาดหุ้นไทยในวันที่เศรษฐาเป็นนายก มันเท่ากับวันที่โควิดระบาด โควิดระบาดเป็นวิกฤตระดับโลกนะครับเศรษฐกิจหยุดชะงักงานร้านค้าปิดธุรกิจพังพินาศเป็นไปได้อย่างไรที่วันนี้เศรษฐกิจไม่ได้พังพินาศร้านค้าเปิดทั่วไปหมดแต่เศรษฐกิจของประเทศไทยตลาดหุ้นมันเท่ากับยุคโควิดระบาดถ้าตลาดหุ้นเท่ากับยุคโควิดระบาดแปลว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยมันเละเท่ากับวันที่โควิดระบาดทั้งที่เศรษฐาเป็นนายกแพทองธารทักษิณกำลังจะเข้ามาบริหารประเทศ นี่คือปัญหาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือปัญหาจากปมแจกเงินดิจิทัลสองปัญหาจากความไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับที่จะเป็น มรสุมนะครับต่อคุณแพทองธารอย่างรุนแรงนะครับและสามนะครับปัญหาจากความ ไม่เชื่อมั่นของประชาชน นะปัญหาจากความไม่เชื่อมั่นของประชาชนวันนี้คำถามใหญ่คือ คุณอุ๊งอิ๊ง นับตั้งแต่เป็นแคนดิเดตนายกจนถึงวันที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นยังไม่สามารถแสดงความสามารถในการชนะใจประชาชนได้เลย ถ้าถามว่าจุดเด่นของคุณอุ๊งอิ๊งในเวลาที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคืออะไรนะครับผมคิดว่าจุดเด่นของคุณอุ๊งอิ๊งคือคำพูดซึ่งรุนแรงนะครับคำพูดซึ่งเมื่อพูดแล้วเนี่ยคนฟังโกรธ นะครับการแถลงในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโจมตีแบงก์ชาตินะครับคำให้สัมภาษณ์ที่หลายครั้งโจมตีคนเห็นต่างอย่างรุนแรงหรือแม้กระทั่งการหล่อเลี้ยงองคาพยพนะครับซึ่งมีลักษณะของการใช้โซเชียลมีเดียในการตอบโต้คนเห็นต่างด้วยการใช้สงครามน้ำลายด้วยการเอาคนเห็นต่างไปแขวนไปประนามไปประจานนะครับ เหล่านี้น่าจะเป็นกลไกที่คุณแพทองธารในฐานะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ทำไปแล้วและจะสืบสานต่อไปในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบทบาทของคุณแพทองธารในฐานะนายกเนี่ยจะเต็มไปด้วยมรสุมทางกฎหมายนะครับจะเต็มไปด้วยมรสุมจากปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะเต็มไปด้วยมรสุมนะครับจากความไม่เชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลรวมทั้งอาจจะเต็มไปด้วยมรสุมนะครับของความ สร้างศัตรูการสร้างศัตรูที่องคาพยพของรัฐบาลนั้นจะมีต่อประชาชนผ่านโซเชียลโซเชียลมีเดียต่างๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมรสุมข้างหน้ามีเพียบมรสุมข้างหน้าที่มีเพียบเนี่ยมีคำถามใหญ่ว่าทำไมครอบครัวยอมให้แพทองธารขึ้นมาเป็นนายกคำตอบมีอยู่อย่างเดียวคือวันนี้เนี่ย ถ้าไม่ขึ้น พรรคเพื่อไทยพัง สังคมจะมองว่าแพทองธารไม่พร้อมต้องเอาชัยเกษมขึ้นมาโดยที่ชัยเกษมเองเป็นคนที่สังคมไม่มีความรู้จักมักคุ้นเลยเอาขึ้นมาไม่ได้เอาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็พัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาแพทองธารปล่อยชัยเกษมพรรคพังและจบด้วยแพทองธารพังด้วยเพราะเมื่อชัยเกษมขึ้นมันจะเป็นสัญลักษณ์ว่าแพทองธารไม่กล้าเป็นรัฐบาลไม่กล้าเป็นนายกเพราะท่านเลือกชัยเกษมจบที่แพทองธารพังดังนั้นเอาแพทองธารขึ้นมาถึงจบที่พังเหมือนกันแต่อย่างน้อย ยังได้ทำอะไร นะครับไม่ใช่พังแบบยังไม่ทำอะไรแต่พังเพราะคนรู้สึกว่าปอดแหกพังเพราะคนรู้สึกว่าไม่กล้ารับผิดชอบกับตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของตัวเองเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้มันมีแต่การพัง choice มีแค่พังเพราะคนมองว่าปอดแหกกับพังเพราะตัวเองเป็นนายกแล้วทำพังเองมันมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าการปล่อยให้คุณแพทองธารมาเป็นนายกนั้นก็มาจากการประเมินว่าเส้นทางของเพื่อไทยเนี่ยเป็นขาลงเส้นทางของคุณแพทองธารก็เป็นขาลงดังนั้นเมื่อทุกอย่างเป็นขาลงเสี่ยงไปเลย นะครับเสี่ยงไปเลยแล้วก็หวังว่าคุณทักษิณจะเข้ามาทำงานให้รัฐบาลอย่างเต็มที่เข้ามาในทำงานในทำเนียบอย่างเต็มที่มากขึ้นแล้วก็คุณทักษิณจะช่วยประคับประคองให้รัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ดังนั้นในสุดแล้วในการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับก็เป็นการเมืองซึ่งยังอยู่ในวังวนของความคาดหวังว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นเทวดานะครับจะเป็นคนซึ่ง ประคับประคองนะครับให้พรรคเดินหน้าต่อไปได้แต่คำถามคือวันนี้คุณทักษิณแข็งแรงพอจะประคับประคองคนอื่นๆได้อย่างนั้นหรือคำตอบคือไม่ใช่นะครับคุณทักษิณเองก็เผชิญมรสุมต่างๆนานานะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณทักษิณการอยู่ในคุก โดยที่จริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ในคุกของคุณทักษิณเป็นเรื่องใหญ่ที่ยังเคลียร์ไม่จบ นะครับเคลียร์ไม่จบแล้ววันนี้ไม่มีความคืบหน้าหลายเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าย้ำอีกครั้งนะครับว่าชวนทุกคนที่อยู่ตอนนี้นี่นะครับมีประมาณสองมีประมาณ สองพัน ท่านนะครับฟังผมเพลินเพลินนะครับจนลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ลืมกดแชร์คลิปนี้นะครับผมฝากด้วยว่าท่านดูผมอยู่นั้นฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกดแชร์คลิปนี้และสำคัญที่สุดนะครับฝากกดติดตาม YouTube SiroteTalk เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านกดไลค์นะครับทุกครั้งที่ท่านกดแชร์หลายท่านที่ยังไม่ได้กดประมาณ สองพัน ท่านเนี่ยท่านไม่รู้ว่าเพียงท่านขยับนิ้วข้างหนึ่งครั้งด้วยการกดไลค์คลิปนะครับด้วยการกดแชร์ด้วยการกดติดตามเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะครับคุณค่าที่มีนั้นคืออะไรคุณค่าที่มีคือท่านได้ช่วยผมเผยแพร่เนื้อหาแบบนี้นะครับ ผม ไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังนะครับผมทำงานเพราะผมเชื่อว่าผมอยากทำงานแบบนี้ ผมมีความสุขกับการได้แสดงความเห็นกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาผมไม่มี นายทุนอยู่ข้างหลังไม่มีพรรคการเมืองอยู่ข้างหลังไม่มีนายใหญ่หรือนายน้อยอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับท่านจะช่วยช่วยเพิ่มการมองเห็นกดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยจะได้ช่วยเพิ่มการมองเห็นนะครับแล้วก็สนับสนุนด้วยการสแกน QR Code นะครับเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด มุมซ้ายล่างนะครับหรือว่าตัวหนังสือที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้ช่วยเพิ่มการมองเห็นและการสนับสนุนรวมทั้งสแกนสนับสนุนทางช่อง Super Chat ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการที่ท่านจะช่วยผมได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณทักษิณนะครับถ้าหวังว่าคุณทักษิณจะมาอุ้มรัฐบาลชุดนี้ผมก็ต้องบอกว่าคุณทักษิณก็คิดผิด ตัวคุณทักษิณเองจะรอดหรือเปล่าในวันนี้คุณเศรษฐาคนของคุณทักษิณถูกสอยไปแล้วและเป็นการสอยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วคุณทักษิณจะเอาอะไรมามั่นใจว่าตัวเองจะอุ้มคุณอุ๊งอิ๊งให้อยู่รอดต่อไปได้ นะครับ การที่คุณทักษิณไม่ติดคุกการที่คุณทักษิณนอนโรงพยาบาลชั้นสิบสี่โดยอ้างว่าป่วยหนักวันนี้มันกำลังเป็นมรสุมไล่ล่าคุณทักษิณนะครับปปช.เขาบอกแล้วว่าเขาจะไปเอาภาพกล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณหรือนายทักษิณเนี่ยมาตรวจสอบแล้ว นะครับจากการที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเขาส่งผลสอบสวนว่า กรณีคุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับมันมีตำรวจมันมีเจ้าหน้าที่ของคุกนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณ นับกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาสอบสวนแล้วพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของคุกและมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณตอนที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เอื้อประโยชน์และนะครับมีการให้สิทธิพิเศษกับคุณทักษิณ เป็นการเลือกปฏิบัติถ้ามันเป็นการเลือกปฏิบัติเขาเลือกปฏิบัติอะไร การเลือกปฏิบัติหมายถึงว่าคนป่วย บางคนได้รับการปฏิบัติดีกว่าคนป่วยคนอื่นหรืออาจจะหมายถึงคนไม่ป่วย นะครับแกล้งทำเป็นคนป่วย มันไปได้ทั้งสองทางว่าหนึ่งคนป่วย นิดหน่อยได้รับการปฏิบัติราวกับเทวดาหรือสองคนบางคนไม่ป่วยแต่แกล้งป่วยแล้วนอนอย่างสุขสบายไม่ต้องติดคุกนะครับการสอบสวนนี้อยู่ในมือปปช.แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับปปช.ก็กำลังตรวจสอบคำวินิจฉัยของกรรมการสิทธิ์ ว่าการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณตอนที่อยู่ชั้นสิบสี่เนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้างแล้วมันจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆนานานะครับซึ่งทั้งหมดจะเป็นเรื่องของการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นมันมีคดีหนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งจะเอาเจ้าหน้าที่คุกกรุงเทพรวมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจติดคุก นะครับเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาคงจะ ไม่ยอมติดคุกคนเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ที่เขาโดนสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาก็ต้องให้การไปตามสุจริตนะครับว่าการที่เขาเอื้อประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันจริงหรือไม่ใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความเสี่ยงนะครับที่หากสรุปได้ว่าเจ้าหน้าที่เอื้อให้คุณทักษิณจริงนะครับคุณทักษิณแปลว่าอาจจะไม่ได้ป่วยหรือไม่นะครับ เลขาปปชให้สัมภาษณ์แล้วว่าจะต้องมีการขอภาพกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลตำรวจมาตรวจสอบว่าคุณคุณทักษิณป่วยจริงหรือเปล่ารักษาตัวจริงหรือเปล่านักข่าวถามต่อว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลตำรวจอ้างว่ามันเป็นสิทธิของผู้ป่วยในการไม่เปิดเผยรายละเอียดการรักษานะครับนิวัฒชัย เลขาปปชบอกว่าก็ต้องไปดูระเบียบวิธีปฏิบัติของโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยนะครับก็มันคงจะต้องมีการเรียกข้อมูลดังกล่าวของคุณทักษิณนะครับแล้วนอกเหนือจากเรื่องของคุณทักษิณซึ่ง น่าจะมีการเรียกนะครับดูข้อมูลการป่วยของชั้น สิบสี่ นะครับ ซึ่งคงมีอะไรสนุกสนานบันเทิงตามมาอีกเยอะเนี่ยนะครับแม้กระทั่งคุณเศรษฐาทวีสินเองนะครับคนของคุณทักษิณเองนะครับก็ คดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับปปชบอกแล้วนะครับเรื่องนี้ผมให้สัมภาษณ์ไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีการเดินหน้าสอบคดีจริยธรรมร้ายแรงของคุณเศรษฐานะครับเตรียมคัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาประกอบสำนวนแล้วเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาเองวันนี้ชะตากรรมเหมือนสี่สิบสี่สสก้าวไกล ที่เข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปปชก็ต้องขอคัดคำวินิจฉัยมาพิจารณาในชั้นของปปชว่าจะดำเนินคดีต่อหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเศรษฐานะครับหลังจากถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งนายก ขาดคุณสมบัติไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่ประจักษ์มีปัญหามาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงสถานะไม่ต่างกับสี่สิบสี่สสก้าวไกลแล้วนะครับปปชจะเดินหน้าสอบคดีจริยธรรมนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับก็ถ้าพบว่ามีมูลนะครับก็จะส่งเรื่องนี้ไปยังศาลนะครับแบบที่เคยส่งในกรณีคุณปารีณาไกรคุปต์นะครับหรือกรณีคุณพันนิกาวานิชนะครับเรื่องนี้ปริศนาไม่อยู่ข้อเดียวที่ปปชพูดคือต้องไปดูว่าการกระทำของนายเศรษฐานั้นเรื่องไหนเข้าสู่ประมวลจริยธรรม ผิดประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผิดร้ายแรงหรือเปล่าซึ่งในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าผิดร้ายแรงไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาก็เสี่ยงจะมีคดีนะครับอยู่ที่ปปชเพิ่มอีกคดีหนึ่งแล้วก็เป็นคดีซึ่งเสี่ยงต่อการที่จะคดีอาจจะรั่วหรือหลุดไปถึงศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคนทักคนที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณเองหรือคุณเศรษฐาเองนั้นคดีมารอเพียบ ดังนั้นเมื่อคดีมารอเพียบเนี่ยนะครับจะให้คุณเศรษฐาเออจะให้คุณทักษิณนั้นอบอุ้มคุณแพทองธารได้อย่างแข็งแกร่งเนี่ยผมว่า เวลาเนี่ยไม่ใช่เวลาของคุณทักษิณที่จะทำแบบนั้นนะครับการอบอุ้มคุณแพทองธารอย่างแข็งแกร่งมันเลยคุณทักษิณไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณแพทองธารเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกนะครับเตรียมจะมีการโหวตเลือกคุณแพทองธารกันนะครับ ในเวลาที่คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยดิ่งเหวนะครับในเวลาที่คะแนนนิยมของคุณแพทองธารเองก็ดิ่งเหวนะครับเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองที่หวังว่าจะเอาคุณทักษิณมาอุ้มรัฐบาลนั้นผมไม่เชื่อว่าวันนี้คุณทักษิณเนี่ยจะมีบารมี พอจะช่วยรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรัฐบาลที่เตี้ยอุ้มค่อมนะครับคุณทักษิณคะแนนนิยมดิ่งเหวเชื่อว่าตัวเองยังมีบารมีแล้วก็เชื่อว่าบารมีของตัวเองจะช่วยอุ้มคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยซึ่งผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เวลาของคุณทักษิณหมดแล้วนะครับแล้วก็ เงื่อนไขทางการเมืองต่างๆคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณทักษิณเองคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเศรษฐาเองเนี่ยมันจะเป็นการกัดกร่อนฝ่ายคุณทักษิณไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยคุณทักษิณอาจจะเข้าใจนะครับแล้วก็ตระหนักว่าเวลาคุณทักษิณนั้นมันไม่มี แล้วในกระดานการเมืองของประเทศไทยเพราะวันนี้การเมืองไม่ใช่การเมืองที่จะมองกันแค่ใครจะเป็นนายกหรือใครจะเป็นรัฐบาลนะครับแต่มันมี behind the scene มากกว่านั้นเยอะนะครับแม้กระทั่งในการโหวตนายกเองผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับอย่างที่ คุณทักษิณต้องการนะครับหรือว่าอย่างที่คุณแพทองธารต้องการนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมียุทธการอำมหิตต่างๆเข้ามาอีกเอ่อเป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง จะค่อยๆทยอยตามมานะครับสำหรับ คุณทักษิณนะครับแล้วก็สำหรับพรรคเพื่อไทยสำหรับคุณแพทองธารเองนะครับนี่คือสถานการณ์ที่ไม่นิ่งนะครับแล้วก็ ยังเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากๆนะครับต่อให้ คุณทักษิณจะเชื่อมั่นตัวเองคุมเกมได้นะครับผมคิดว่าวันนี้เกมการเมืองมันไม่ได้อยู่ใน ฝั่งคุณทักษิณอีกต่อไปนะครับ อ่ะนะครับนี่ก็คือข่าวข่าวต่างๆที่วันนี้อยากจะมาคุยเพราะว่าสองวันนี้ไม่ได้คุยกับทุกคนเลยนะครับแล้วผมก็มีความ คิดถึงทุกท่านนะครับมีความรู้สึกว่า ไม่ได้มาเจอนะครับในเวลาที่ควรจะได้มาเจอกันนะครับทั้งที่ ผมก็มีเวลานะครับไปช่องต่างๆจำนวนมากแต่ไม่ได้มาคุยกับท่านผู้ชมนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนการทำงานของผมมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นวันนี้ผมก็ทำตามที่สัญญาเอาไว้นะครับว่าจะมารับใช้ทุกคนอย่างไม่มีวันหยุดนะครับเมื่อวานนี้อาจจะมาไม่ได้แต่ว่าวันนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเศรษฐาหนุนเป็นนายกเต็มที่ก็แน่นอนนะครับเศรษฐาจะไม่หนุนอุ๊งอิ๊งได้ยังไงนะครับ ขอบคุณพรรคร่วมแล้วก็ยอมรับว่าแม่ห่วงจริงคุณอุ๊งอิ๊งบอกนะครับว่ามั่นใจในเพื่อไทยว่าตัวเองจะนำพรรคนำประเทศพ้นวิกฤตได้นะครับปรึกษาครอบครัวทุกเรื่องทุกคนคิดว่าเรามาถึงจุดที่ต้องพาประเทศไปต่อยินดีและตั้งใจ คุณหญิงอ้อเป็นคุณแม่คุณแม่ก็ห่วงลูกเป็นธรรมดาดิฉันเข้าใจ นะครับแต่เราได้คุยก็เข้าใจกันนะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อหรือไม่คุณแพทองธารไม่ยอมตอบนะครับบอกว่าขอลง detail อีกทีนะครับ ไม่ยอมตอบชัดๆนะครับว่าการเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตจะ มีหรือไม่มีนะครับส่วนเสรีพิสุทธิ์ก็บอกนะครับว่าขอประกาศรับใช้พรรคเพื่อไทยนะครับใครนั่งนายกก็พร้อมโหวตให้ยันไม่ขอโควต้ารัฐมนตรีคุณเสรีพิสุทธิ์พูดประโยคนี้นะครับคือผมเกิดมาต้องรับใช้พรรคเพื่อไทยตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วให้ผมไปสามร้อยบาทเป็นรองนายกผมยังไม่เอาเลยผมต้องอยู่พรรคเพื่อไทยตลอดเลือกตั้งใหม่ก็สนับสนุนเพื่อไทยแม้เสียงสสของพรรคจะลดลงก็ตามผมต้องสนับสนุนเพราะว่ารู้จักกับนายทักษิณมาห้าสิบปีตั้งแต่นางสาวแพทองธารยังไม่เกิด นะครับไม่ว่าใครก็จะสนับสนุนทั้งนั้นนะครับก็ประกาศชัดเจนว่าขอรับใช้ พรรคเพื่อไทยต่อไปมันการเมืองวันนี้ก็เป็นการเมืองแบบนี้แหละครับเราคนไทยก็ได้เห็นสภาพของการเมืองแบบที่ มันไม่ควรจะเกิดนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นใน ภาวะการปัจจุบันนะครับสำหรับ คนไทยที่ดูอยู่ก็ หวังว่านะครับเราจะโชคดีมีคนเก่งมาเป็นนายกแต่ดูเหมือนว่านะครับคนที่จะเป็นนายกในเวลานี้คงไม่ใช่คนเก่งเท่าไหร่นะครับผมนึกไม่ออกว่าคุณแพทองธารเป็นนายกแล้วคนไทยจะมีชีวิตดีขึ้นอย่างไรผมนึกออกว่าคุณแพทองธารเป็นนายกแล้วเงินในกระเป๋าของคนไทยจะเพิ่มมากขึ้นอย่างไรดังนั้นก็ หวังว่านะครับเรื่องนี้ผมจะเข้าใจผิดนะครับและคุณแพทองธารจะเป็นคนเก่งนะครับและอนาคตของประเทศจะ เดินหน้าได้อย่างราบรื่นอย่างที่คนไทย คาดหวังเอาไว้จริงๆนะครับ